สวัสดีค่ะนี้มีเคล็ดลับซักผ้ายังไงให้ขาวสดใสเหมือนใหม่
วัน
วิธีนี้ทำง่ายสุดๆ วิธีนี้ทำง่ายๆค่ะ ใครๆก็ทำได้ ลูกๆที่บ้านก็ซักผ้าแบบนี้เองได้ค่ะ ใช้ได้ทั้งผ้าสีและผ้าขาว ใช้ได้ทั้งซักด้วยมือ เครื่องซักผ้าฝาบน เครื่องซักผ้าฝาหน้าก็ใช้ได้ค่ะ ไปทำกันเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ น้ำส้มสายชูขาว เกลือเม็ดเล็ก น้ำยาซักผ้าค่ะ จะใช้ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ วันนี้เราจะใช้เครื่องซักผ้าฝาบนนะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เครื่องซักผ้าฝาหน้า หรือจะซักด้วยมือ เป็นการซักด้วยมือ หรือเครื่องซักผ้าฝาบนหรือฝาหน้า เราจะใช้ส่วนผสมแบบนี้ค่ะ เกลือ แล้วแต่สัดส่วนของเสื้อผ้านะคะ น้ำส้มสายชูก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำยาซักผ้าค่ะ จะเป็นฝาบนหรือฝาล่างหรือซักด้วยมือเราจะผสมไปพร้อมกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ซักไปเลยค่ะ รอจนเครื่องเขาทำงานเสร็จ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ